สวัสดีตอนเช้าค่ะ Goedemorgen ตามเคย เต้นขึ้นรถแล้วก็ไปทำงาน เฮ้ย หนาว รถเป็นน้ำแข็ง รถคันไหนก็เป็นน้ำแข็ง เกล็ดหิมะ เห็นบ่ เกล็ดหิมะ เมื่อคืนนี้พี่โรนี่ คาดาเทิน เขาบอกว่าฉันขูดรถออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพิ่นว่า ตอนเช้าข่อยเลยบ่ได้ขูด เพิ่นว่า มื้อนี้เต้นขึ้นรถเลย คนอื่นได้ขูดรถกอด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  แต่ข่อยบ่ได้ขูด เพราะว่าอ้ายฝรั่งเพิ่นไปเล่นดาร์ทอะนะ เล่นดาร์ทเป่าชิงฉุบ กลับมาบ้านก็เที่ยงคืนแล้ว พอดีรถก็จอดไว้ มันก็เป็นน้ำแข็ง ลาวก็ขูดออกตั้งแต่เมื่อคืน ก็มานอนแป๊บเดียว นอนแล้วก็ตื่นไปเฮ็ดงานต่อ ก็ว่าเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง มันเมื่อยหั่นดอก เจ้าเฒ่าแล้วดอก เพิ่นว่า สนุก เพิ่นเด้ <laughs> ไปพ้อเพื่อนเพิ่นเนาะ พ้อพี่พ้อน้อง น้องชาย น้องชายก็ไปนำหมู่ลาว หมู่ลาวตั้งแต่สมัยเป็นบ่าว เดี๋ยวนี้เฒ่าเบิดละ เฒ่าซ่ากัน แต่ก่อนลาวก็บ่ได้ไป ลาวก็คาแต่เจ็บหลัง เจ็บหลัง ผ่าหลัง เจ็บหลังอยู่ชาตินี้ บ่ได้ไป บ่ได้ไปตั้งแต่เทิงโคโรนา โคโรนา อันกาแฟ บาร์อิหยังก็พากันปิด ลาวก็บ่ได้ออกไปทางใด ทีนี้เขาเปิด ลาวก็เลยได้ไป เทิงลาวก็เซาเจ็บหลังแล้ว ปล่อยลาวไป ไปก็ไปกับน้องชายลาวล่ะ ลาวก็มีน้องชาย พ่อแม่เขาเจ้าตายเบิดแล้วก็เลยมา ไป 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 ไปอยู่กับน้องกับนุ่ง ไปเล่นนำกัน เฒ่าแล้ว อันดอกไปโลดจักหน่อย น้องเจ้าก็ย้ายบ้านมาอยู่ประเทศไทย สิบ่ได้เห็นกันอันดอกยามนั้น โอ้ย หนาว เย็นยันก้น เอาเวีย ฝรั่งถามว่า ทำไมพูดว่ายันก้น เย็นยันก้น ก้นมันก็เป็นก้น ภาษาบ้านเฮาเขาก็เอิ้นว่าก้น ภาษาบ้านฮอลแลนด์ก็เอิ้นว่าก้นคือกันนะ ลาวก็เลยเข้าใจว่าข้อยเว้าภาษาฮอลแลนด์ คนสิฟังออกบ่ เอ้า ก้นมันก็เป็นก้นเนาะ ก้นภาษาไทยก็คือก้น ฮอลแลนด์ก็เอิ้นก้นคือกัน มันคำเดียวกันน่ะนะ ก้น Snap je? <laughs> Thailand and Holland same, same praten. เนี่ย same praten เหรอวะ Same, same, same talking. <laughs> Praten แปลว่าเว้าอะล่ะ Talking ก็แปลว่าเว้าอะล่ะ <laughs> เวลาข้อยเว้าภาษาข้อยสิรัว สามสี่ห้าประเทศรัวมันใส่กันได้ คนฟังออกก็ฟังออก ฟังบ่ออกก็แล้วแต่ แต่ว่าอ้ายฝรั่งข้อยเพิ่นฟังออก เพราะเรามันเข้าใจกัน เขาเรียกว่าภาษารัก ภาษารัก เว้าจั่งใดก็ได้ เข้าใจกัน เว้าไทยแหน่ เว้าฮอลแลนด์ปนกันแหน่ ไปจั่งซั้น ดูสิคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ วันนี้หมอกลง บรรยากาศเบิ่งเอาโลด ขณะนี้ก็ 7 โมง -0.5 องศา เนี่ย ลบจั่งซี้นะ ถ้าฝนตกลงมามันเป็นหิมะ บรรยากาศ โปเย โปโลเยมากเลยค่ะ บรรยากาศน่านอน หมอกลง เต็มไปเบิดเลย เมื่อไหร่ค่อยจะเจอแดดไม่รู้ แต่ว่าเขาว่าวันพฤหัสมันสิมีแดด แดดส่องมาแต่ว่าหนาวเขาว่า วันศุกร์นี่ข้อยจะขี่จักรยานไปทำงาน เปียก ฝนตก ข่าวพยากรณ์อากาศก็ว่าฝนตก พี่ฝรั่งเขาว่า เธอซื้อชุดกันฝนมาชุดเป็นร้อย เธอก็ใส่สิ <laughs> ซื้อมาแล้ว ข้อยก็เลยเว้ากับลาว มันมีอยู่สองช้อย หนึ่ง ว่าดอก วันศุกร์ ถ้าข้อยเป็นประจำเดือน เจ้าต้องไปส่งข้อย หั้นดอก แล้วก็ไปฮับเอาข้อยนำ หั้นดอก บอกลาวไว้ สอง ถ้าบ่เป็นหยังข้อยจะไปเอาเอง ถ้าบ่เป็นหยังอะนะ ฮอดมื้อวันศุกร์ก่อน บ่ทันฮอด บ่ทันได้เว้า แต่ว่าบอกไว้แล้ว เพราะว่าถ้าผู้หญิง เรามีจุดๆๆ น่ะนะ มันหงุดหงิดแล้วมันเฉอะแฉะ มันบ่เป็นตาอยู่ ให้ไปขี่จักรยานจั่งใด จักรยานโหนรถไฟ มันบ่แม่นแนวหั้นดอก ก็เลยบอกลาวไว้ ถ้าบ่เป็นหยังก็สิไปอยู่ ก็สิโหนรถเมล์รถไฟไป ให้ถึงวันนั้นก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึง แต่ละมื้อตื่นขึ้นมาจับแต่กล้อง เพิ่นว่า โอ้ย ข้อยอยากคุยนำเจ้า ธรรมดาเด้ เจ้าจับแต่กล้องอะนะ เอาก็คุยมา มาเถอะแม่ เจ้าอยากคุยหยังเจ้าก็คุยตั๊ว คุยไปโลด บ่ ข้อยบ่มักออกกล้อง ข้อยบ่มักถ่ายทอดสด เพิ่นว่า ส่วนตัวลาวนะ ชีวิตส่วนตัวลาว ลาวบ่แม่นคนจั่งซั้นเนาะ เวลาชวนไปเที่ยวไสนี่ก็ให้ถ่ายแต่แขนแต่ขา หัวบ่ให้ถ่าย วิ่งได้ 100 นะคะ เราต้องแอบมองรถชาวบ้าน ว่าเขาติดป้ายว่าให้แล่น 100 อันนี้แล่น 120 ผู้ใดแซงข้อยไป แม่นเกิน 100 เบิด แต่ว่าเราก็ต้องแซง แซงฟักหวาขึ้น โอ้ย แม่คะนิ้งค่ะ แม่คะนิ้ง มองไปทางไหนก็ขาวโจนโพน นี่ล่ะข้อยเบื่อที่สุดคือความหนาว -0 องศา เจ้าอยากฮู้ว่าสามีข้อย เพิ่นบ่ใส่หยังเด้ ใส่เสื้ออิหยังก็เขาเอิ้น บอดี้วาร์มอะนะ ใส่บอดี้วาร์มอันเดียวอะนะ ใส่เสื้อกั๊ก แต่ว่าแขนนั่นบ่มีหยัง แขนจิบกาแฟกับ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ หมอก In Person Samen kijken แม่นบ่น่ะ นี่ล่ะบริษัทจัดหางาน ผู้ใดอยากมีงานทำก็ต้องมา In Person สมัครงานนำ In Person เจ้าไปสมัคร เขาก็สิหางานให้เจ้าเฮ็ด เขาก็กินเปอร์เซ็นต์นำเจ้า เขาก็สิไปคุย ไปหางานให้เจ้าเฮ็ด เขาก็สิบอกว่าฉันจะจ้างเธอเท่านี้นะ แต่ว่าเขาก็ไปคุย เขาก็สิได้ชั่วโมงละเหรียญ 2 เหรียญ แล้วแต่ นั่นคือเปอร์เซ็นต์ของเขา การที่คนหางานให้เฮาเฮ็ด แต่ข้อยผ่านจุดนั้นมาโดนแล้ว ผ่านมาโดนแล้ว บางทีก็โกงเรา ถ้าเราไม่มีปากมีเสียง เขาสิโกงเงินเฮาเนาะ หักเงินเฮา หักค่าหัวเฮา กินเปอร์เซ็นต์เฮาหลายๆ จ่ายเฮาน้อยๆ แต่ก่อนนี่ข้อยก็จ่มหั้นล่ะ ด่าเอา ซุเจ้าเฮ็ดงานบ่เป็น ซุเจ้าอย่ามาเปิดบริษัทหั้นดอก ทำงานบนหลังคน เงินเดือนก็บ่จ่ายตรง ถึงเวลาเงินออกเงินก็บ่ออก เงินก็บ่เข้าธนาคารหั้น ไปถาม พวกเราป่วย เพิ่นว่า พนักงานเราป่วย พนักงานออฟฟิศ ป่วยก็ต้องหาคนใหม่มาแทน ซุเจ้าบ่แม่นว่าสิเฮ็ดจั่งซี้ เงินเดือนตุ๊ข้อย ตุ๊ข้อยก็ต้องกินต้องใช้หั้นนะ เว้าเรื่องแต่ก่อนดอก เว้าเรื่องแต่สมัยพู้น สมัยแบบ 16 17 ปีย้อนหลัง แต่เฮ็ดงานกับบริษัทจัดหางาน เฮาไปทำงาน ธรรมดาเขาก็สิเว้ากันเนาะ ในสัญญาจ้างว่าเราต้องเงินออกเป็นอาทิตย์จั่งซี้นะ จ่ายเป็นอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเงินเดือนออก อาทิตย์หนึ่งเงินเดือนออกจั่งซี้นะ ออกทุกอาทิตย์ พอนั้นทำงานไปมันก็บ่ออกเนาะ อาทิตย์นี้ก็บ่ออก อาทิตย์หน้าก็บ่ออก อาทิตย์ที่สามก็บ่ออก เอาเงินเฮาไปไสบุนี่ ข้อยก็เฮ็ดงานกับแฟนฝรั่งข้อยเนาะ ข้อยก็ไปนำกัน ไปจ้า จ้า จ้า ด่า แฟนข้อยสูน บอกเธอทำงานไม่เป็น บริหารไม่เป็น ทำไมไม่ลาออก ด่าเลย เธอก็มีแต่ว่าลาป่วย ลาป่วย แล้วพวกฉันล่ะ พวกฉันทำงาน พวกฉันก็ต้องการเงิน ให้มันตรงเวลา ต้องเอาไปใช้จ่ายค่านั่นค่านี่ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดจั่งซี้ ถ้าทำงานไม่เป็น ลาออกไปเลย เอาคนใหม่มาแทน ถืกด่า ถืกอ้ายฝรั่งข้อยด่า ที่เราพูดกันไว้ เงินต้องออกทุกอาทิตย์ ซุมนั้นก็ย้านตั๊วบัดนี้ <laughs> ต่อมาย้าน ว้า คนจริงตัวนี้ ไปเล่นนำเขาบ่ได้ตัวนี้ ซุมนี่มันคนจริงตัวนี้ คนอีหลีอีหลอตัวนี้ <laughs> รุ่นมาเห็นแต่จ่ายตรงเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ สิ้นเดือน สิ้นอาทิตย์มาเป๊ะ แต่ว่าตุ๊ข่อยเฮ็ดนำตุ๊ข่อยดี ถูกต้องแล้ว ถ้าไปเฮ็ดนำคนอื่นต่อเด้อบัดนี้ คนอื่นผู้ใดบ่มีปากมีเสียงนั่น ก็เป็นคือตุ๊ข่อย คล้ายๆ แบบมันอยากอมเงินสิใดก็บ่จัก ดูนะคะ บรรยากาศค่ะ หนาวมาก แต่น้ำแข็งด้วยนะ ยอดหญ้าเป็นน้ำแข็งเบิด โอ้ย บ่น่าเป็นตาเหลือโตนแท้ แกะนอน สคาบ you know, so slab ซีเล็ก แกะนอน น้ำแข็งปกคลุม เอาละเหลียวโตน เขาแล้วก็บ่เฮ็ดเฮือนน้อยให้มัน ฝรั่งก็ได้ แทนที่สิเฮ็ดเฮือนน้อยให้มัน แต่ว่าที่นี่การก่อสร้างอะไรทุกอย่างทุกชนิด มันต้องขอใบอนุญาตอะนะ เขาก็เลยบ่อยากเฮ็ด เจ้าสิเฮ็ดหยังก็ตาม ต้องขอใบอนุญาต ถ้าว่าเป็นข่อยเนาะ ถ้าข่อยมีสคาบ ข่อยก็สิไปซื้อท่อ ซื้อท่อวงกลมใหญ่ๆ นั่นนะ จักสองสามท่อ เอามาเรียง ถึงเวลานั้นก็ให้บักสคาบเข้าไปหลบฝนอยู่ในนั้น เออ อันนี้มันบ่ได้ขอใบอนุญาตยาก เอาท่อมาวางใส่รถ ท่อกลมๆ วางจักสองสามท่อ เวลาฝนตกมาหรือว่าหิมะมา มันก็ให้อันแกะเฮานั่นเข้าไปนอนได้ ถ้าแม่นข่อยเด้นี่ ถ้าความคิดข่อย เขาบอกว่าถ้าบ่ให้มันสร้างก็บ่สร้าง ไปซื้อท่อกลมๆ มาวาง วาง วางโลด แล้วเลย ความคิดมันบ่คือกัน เฮ้ย ดูนะคะ นี่เบิ่งดู ขาวจานพาน บ้านเศรษฐีค่ะ บ้านเศรษฐีเนี่ย หลังนี้มาฮอดบ้านเศรษฐีแล้ว เห็นบ่เนี่ย ตรงไปหลังเนี่ย คอกวัว บ้านคนรวย ขายที่ดินได้หลาย โอเคค่ะ ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ บายบาย See you again tomorrow นะคะ 明天晚上，明天晚上洗澡 ซินเหยา บ่แม่น ว่าจั่งใด๋ ข้อยละลืมแล้ว โอ้ย ไปละ นี่คือเส้นทางจักรยานของเรา ผ่านมาตรงนี้ นี่ ข้อยจะขี่จักรยานมาทางนี้ เขาก็ดุยดุย ลาแล้วก็ลาอีก ลาแล้วก็บ่วางจักเทื่อ วางก่อน ไปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ไปอีหลี บรรยากาศหมอกค่ะ หมอก